สวัสดีค่ะ ที่เดิม ที่เดิม <laughs> ที่เดิมๆ สนามเริ่มไม่สวยแล้ว แต่ว่าอีกสองวันฝนจะตก ฝนจะตก เหมือนกับตกติดต่อกันหรือไม่ก็เว้นอยู่หนึ่งวัน ก็จะทำให้หญ้าเขียวกลับคืนมา ตอนนี้หญ้าบางจุดนั้น เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นเพราะที่มันแห้งไป มันเป็นจุดที่คนชอบไปนั่งหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ อากาศร้อนหญ้าก็ไม่งาม หญ้าก็ไม่เขียว อีกไม่กี่วันต้นเมเปิลตรงสนามนั้นก็จะเปลี่ยนสี บางต้นนั้นเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ มาแล้ว โป๊ะสีเหลือง โป๊ะลำนั้นมาจากป้าเขียวเทพีเสรีภาพนะคะ ล่องเรื่อยมาลอดใต้สะพานบรุกลิน ลอดใต้สะพานแมนฮัตตัน และก็มาจอดฝั่งนั้นนะคะ ยังไม่เคยนั่งโป๊ะเหลืองลำนี้เลย น่านั่งนะ นั่งแล้วก็เก็บภาพวิว ได้แต่พูด แต่ไม่ได้ทำ วันนี้จะไปสนามแข่ง ยู เอส Open ลูกสาวบอกว่า ลูกสาว ลูกสาวบอกว่า แม่ไปดักขอลายเซ็นหน่อย มีนักเทนนิสที่ลงแข่งที่ลูกสาวชอบวันนี้สามคน หมวกปีกหาไม่เจอ ไปสนามเทนนิสเนี่ยต้องสวมหมวกปีกนะคะ หมวกปีกยิ่งใบใหญ่ๆยิ่งดี เพราะว่าแดดมันร้อน เราจะไปยืนกลางร่มรอล่าลายเซ็นไม่ได้นะ มันจะบังคนอื่น วันนี้ก็ต้อง ต้องยอมแหละ <laughs> จะไปเก็บภาพในสนามแข่ง ยู เอส Open ด้วย ปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่ได้ไป เมื่อสัปดาห์แฟนวีคนั้นไม่ได้ไปเลยแม้แต่วันเดียวค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไลฟ์ นั่งเฝ้าไลฟ์อยู่นั่นแหละค่ะ ทั้งวันทั้งคืน ไม่ใช่เฉพาะสนาม ยู เอส Open นะคะที่ไม่ได้ไป ป่าเห็ดยังไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไปป่าเห็ดมาเป็น เป็นอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ เย็นสบาย ไม่มีเมฆ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณจริงๆ บรรยากาศเดิมๆ <sighs> สวัสดีค่ะ